เอาเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแอดมินเฟิร์นอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดมินเฟิร์นจะมารีวิวรถ ราคาไม่เกิน 400,000 ค่ะ เป็นรถเก๋ง5 ประตูนะคะ จะเป็นคันไหนไม่ได้ ก็ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi นะคะ Mirage น้อย ถึงเขาจะน้อยแต่แรงเขาก็ไม่น้อยนะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะให้ดูหน้ารถกันก่อนเลยค่ะ ไฟนะคะดีไซน์ออกมา วงรีไหมวงรีแหละ
อันไหนวง
หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวตัดออกได้ ไฟนะคะ ไฟหน้าแบบ LED นะคะ ตัวนี้ มีไฟตัดหมอกให้เราด้วยด้านล่างนะคะ ส่วนกระจังหน้ารถนะคะ ขอบตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ ตัดสีดำถามว่าเข้ากันไหมเข้ามากเลยค่ะ แล้วก็สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะคะ โอเค ตรงนี้นะคะก็เป็นโครเมียมนะคะ สีเงินนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูข้างๆรถเลยค่ะ ข้างรถนะคะ ตรงกระจกมองข้างนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นไฟเลี้ยว แบบยาว แล้วก็น้องมีนี่ด้วย คิ้วนะคะ นี่ติดรอบคันนะคะ คิ้วทั้งสองฝั่งเลย ประตูยังจะเป็นแบบนี้อยู่นะคะ ที่เสียบกุญแจนะคะเดี๋ยวมาดูด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังมีอะไรให้บ้าง อุ้ยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปด้านหลัง เดี๋ยวมาดูล้อก่อน ล้อค่ะ เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเขาเลยนะคะ มีสัญลักษณ์ด้วย ขึ้นมาเลยค่ะ ขึ้นมา <laughs> ไปต่อด้านหลังค่ะ แตนแตนส่วนด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะยังเป็นเสาอากาศอยู่นะคะ แต่รุ่นที่แอดมินเฟิร์นเคยรีวิวนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนแต่ตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนนะคะ ยังและตรงนี้นะคะมีสปอยเลอร์ด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่3ก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้มีทั้งที่ปัดแล้วก็เส้นสลายฝ้านะคะ โอเคค่ะ ตรงประตู จะเปิดให้ดูเลยค่ะ ดูสิถึงเขาจะเล็กแต่เขาก็
เล็ก
บรรทุกของได้เยอะ บรรทุกของได้เยอะค่ะ ไม่ได้เลอะนะคะ ได้เยอะค่ะ โอเคค่ะ ยังไม่พอนะคะ
<laughs>
กล้องมาดูใกล้ๆ เวลาเราไปจอดที่มืดๆใช่ไหมโอ้หาจับของยาก ไม่ต้องห่วงเลยกล้องดู ไม่ต้องห่วงเลยนะตากล้องดูเลยค่ะ มีไฟให้เรา
ไหน
จะมืดแค่ไหนก็มีนะคะ
อันไหนคือไฟ
นี่ไงไฟส่อง้
โอ
ค่ะมีไฟให้เรานะคะ
ไฟอยู่ด้านนี้
ถึงจะมืดแค่ไหนเราก็ยังมีไฟตัวนี้ส่องสว่างให้เรานะคะ สามารถจับของได้สะดวกเลยนะคะ
อ๋อ โอเคเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปด้านในกันต่อเลยนะคะ ค่ะสำหรับด้านในนะคะ จะมาในโทนสีดำนะคะคอนโซลหน้ารถ ถือว่ากว้างนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะแอร์ เขาจะดีไซน์มาเป็นวงกลมนะคะดีไซน์ออกมาสวย ตรงนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะแอร์ของเราอยู่ข้างในรถจะมี4ตัวนะคะ หน้า2ด้านข้าง1ตรงนี้ก็1นะคะ โอเค ส่วนพวงมาลัย พอดีจับเลยค่ะ ขนาดพอดีจับนะคะ มีฟังก์ชันตรงนี้ หน้าปัด เดี๋ยวให้ดูหน้าปัดนะคะ หน้าปัดดีไซน์ออกมาเป็นวงกลมนะคะ3วง ตรงนี้นะคะ เป็นรูปรถของเรา เรากำลังเปิดประตูรถอยู่นะคะ เห็นไหมมันก็เป็นรูปเปิดประตูรถ โอเคค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นปุ่ม Push Start เฮ้ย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  Start Stop Engine โอเค เดี๋ยวดูหน้าจอกันต่อค่ะ หน้าจอนะคะ ประมาณนี้นี่ก็หมุนนะคะ น่าจะสัมผัสนะคะ ตรงนี้ก็เสียบสายได้ ตรงนี้ก็ USB ได้เลยค่ะ ระบบแอร์ของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ หมุนค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็ดึงปรับเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ที่ใส่ของ ใส่แก้วน้ำ ระบบเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้ เห็นไหม แล้วก็ เบรกมือก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะ เราก็กดลงกดขึ้นได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ส่วนเบาะให้ดูด้านหลังเลย เป็นเบาะผ้าสีเทาเข้มนะคะอยากจะบอกว่าเบาะนุ่มมากเลยค่ะ ดูสัมผัสให้ดู แน่มีเสียงด้วยเห็นไหมเบาะเราสุดยอดมากเลยจ้ะ เดี๋ยวตามแอดมินออกไปด้านนอกเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับน้องคันนี้ รถเก๋ง5ประตู ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะกำลังมองหารถเก๋งไปขับอยู่นะคะ ไม่ว่า จะไปใช้ในการเรียนหนังสือหรือว่าไปทำงานนะคะ ที่กำลังหาราคาไม่เกิน400,000นะคะแอดมินขอแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะขอฝากด้วยนะคะ ถ้าอยากได้รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องมาที่ ประเสริฐผลนครค่ะ วันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
ตึ๊ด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  <laughs>